อันนี้เป็นยาที่แพงที่สุดของที่เนี่ย
ไหนอันไหนที่เป็นยาแพงที่สุด
แก้ไอเนี่ย
อันนี้เป็นยา
แล้วก็แรงที่สุด
อันนี้เป็นยา
ไม่มีอะไร
อันนี้เป็นยาแพงที่สุด
มี
แล้วก็ <laughs> แพงที่สุด แล้วอะไรอีก
ก็อันนี้ขยายหลอดลม
ขยายหลอดลม เอามาด้วยเหรอ ขยายหลอดลม
อันนี้เขาแถมให้ฟรี
อันนี้คืออะไรอะแถมให้ฟรี
เขาแถมให้
มีแถมให้ด้วย ฟรี
ฟรี
แปลว่าแพงจริงถึงได้ของแถม ขอบคุณนะคะ รักเมีย ซื้อยาให้เมียกิน <laughs> ขอบคุณจ้า ยาที่แพงที่สุด และแรงที่สุดใน ร้านนี้นะคะ ทุกคน
ธรรมดาให้ไม่เอา
<laughs> หยิบธรรมดาให้ไม่เอา เอาแพงที่สุด กลับมาลองกันดูค่ะ ว่าแม่จะโอเคไหม เท่ากับว่าแม่กินไปตก3ชุดนี้แล้วทุกคนไอยังไม่ไอก็บรรเทาลงแต่ว่ามันยังไม่หายขาด มาลองยาพ่อซื้อให้แพงที่สุดแรงที่สุดเนาะ โอเค